เงายำใด จังคือ
อันนี้เอาไปไหม
โทรมาโลดจะปลาอะไรอ่ะ ว้าวบ่ยอม
ปลาทอง
วันนี้วันหยุดครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นอาทิตย์แรกที่ได้พักผ่อน นะครับ รู้สึกว่าจะเพลียๆมายาวนาน ก็เลยพาทีมงานนะครับ
มาดิ
แจ็ค สันหวังนะครับ น้องอัน
สวัสดีครับ
จะเด้า มาทอดแห่
อยู่นี
นี่นะครับโน่น
ถอดรองเท้าจะหรอเดี๋ยวพ่อลงน้ำก่อนนะ
มาเองนะครับดูที่ว่าจะวันแหแตกไหม
เดินเบาๆเดินเบาๆจับ
พี่ดาวนี่ทำอะไรครับพี่ดาวบัง มาทำอะไร
อีนี่ว่าดีจ้ะ
มาขายมุง
อีนี่มาขายมงแล้วก็เลยมาหาป้า นอกจากขายมงไม่ได้เลย
ไปตลาดดีกว่าไหม ได้แน่นอน
ทีนี้ มีก่อไฟแล้ว
ดู
ก่อไฟแล้วแต่ปลายังไม่ได้
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
แห่
โอ้โห
ก็บานนิดหน่อย
เอานั่งบนด้วยนั่งจม
บานนิดหน่อย
วานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันกว้าง
อายังพันเต
อันมัจฉาปาไรสิเบิดสิ้นอายุไขเข้ามาในเผาเหีย
ไปถุยทิ้งก่อนไหม
ถุยทิ้งก่อนไหม
นะ
ถุยทิ้งก่อนไหม
คือแล้ว
อ๋อเกินแล้ว
ท่านเข้ามาแล้วอายุนิ่งแน่แน่นิ่งคือจังปิงสิกัดขานี่แล้ว
โดเมนปิง
เสียวเสียวเสียว เฮ้อเสยเสยสีสี อุ้ยปลาเรียกปลาเรียก
เฮ้ยปิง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 
ปลาเรียก
ของจริงของจริงของจริงปิงปิงนั่นนะไอ้หนูขึ้นมาเร็วตัวเล็กขึ้นมาเร็ว ปิงที่ไหนล่ะจ้าไม่มี
ตะกี้ปลาเรียก
ปลาเรียก
สื่อถึงเลยเดี๋ยวพ่อสื่อถึงปลาก่อน เดี๋ยวน้องนั่งลงน้องนั่งลงเอาสื่อถึงปลา ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรามีชูชีพอยู่นะครับ น้ำก็ไม่ลึกมาก ปลาเรียกปลาเรียกปลาเรียกเปลี่ยนนี่ ปลาเรียก รู้สึกได้ อุ้ยอุ้ย น้ำมันลึกน้ำมันลึก อ่ะยืนถึงยังถึงแล้วถึงแล้วอ่ะ ถึงแล้วอย่าเพิ่งลงมาพ่อเหียก่อนอย่าลงมา แหหายบัดนี้
ได้เสียบ่ เจอแห่ไหม
ดูนะครับ
อินามาโร
ฮะ
อินาโม อินาโม อินาโมเฮ
ได้ไหม
ตลาดไปทางไหนอ่ะ ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย โอ้เป็นเพราะอันเลี้ยงน้ำไง
อืม
คนหายไป เมื่อกี้มีคนอยู่เลย
อย่าเพิ่ง
เปิดเข้าเขาตัดทิ้งโผย้ำอย่างนั้นน่ะ
พี่เด็กปลา ปลา ปลาพี่เด็กปลา
ก่อนพ่อเอาปลาก่อนเล่นบนฟังก่อน อ๋อมันเกาะใบไม้ครับมันก็เลย
ไม่ได้ปลา
มันเกาะใบไม้ครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ FC พี่จ่าบอยเราต้องขออภัยด้วยนะครับ
แม่ พ่อ หนูแอบกินน้ำฉี่ตัวเอง
เฮ้ย
อะไรนะลูก
เมื่อกี้มันเข้าคอหนูเมื่อกี้ก่อนที่หนูจะลงมาหนูฉี่ไปแล้วก่อนแล้วหนูก็แอบกลืนลงไป
ลงก็จะลงก็เลยไม่เอาแล้ว
และหนูก็ ว่ายน้ำอ้าปากอยู่ดีๆน้ำเข้าปากกลืนลงไปอึ๊ก
เอา หาจอมแหบ่พอละบอล พี่อันอยู่นี่เด้อพอจะไปเอาปลา เอา
หอย
ปลามันก็กลัวไง
หอยสองคนอ่ะ หอย บอกมากระเสตัวนั้นน่ะ เสมากระเสกับ วิปลา ตั้งขึ้นมาเลยสิครับ ไม่เป็นไร
โอ๊ย
ได้กะเหียเหรอวะ
อ๋อเคยได้แล้วนะแบบนั้นน่ะเคยได้แล้วนะ
พอแล้ว
ตลาดเถอะตลาด
เอาปลาข้อตัวง่ายๆเด้อ ปลาดุกน้ำตัวเด้อ
เนี่ยแหมันพันกันหมดแล้วเนี่ย
ปลาตู้เป็นยังไงวะ
ปลายี่สก
เอากระชังมาเลยครับผม
โอ้ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับได้แล้วหนึ่งตัวแล้วก็
กระชังมาเลยจ้า
จริงไหมน่ะ เอาร้องเพลงไปแล้วเดี๋ยวนะค่อยแผ่นต้อง
อยาก
เอาแกไม่
วันวันก็ต้องทำใจ รออ้ายเรียนนิสัย เงายำใด ตั้งจุด
อันนี้เอาไปไหม
ไอ้โทรมาโลดจะไปอะไรอ่ะ เมา
ปลาทองดอกนางเอ้ย
เอิ้นมาหดหัวให้เขา ถ้าก็อายตอนนี้พี่บอกไว้ละ บ่เลิกแต่แนวสิเมา น้องยองเฮาคือคนสำ
เล่นรออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพ่อก็ไปถึง
คัญ ยังบอกเรา ในใจคงไม่